Everybody fucking jump!
โอเคนะครับ สวัสดีนะฮะเดี๋ยววันนี้ก็มาประกอบเครื่องนะครับ ประกอบเครื่องเราเรียบร้อย 25i นะครับ ไฟเลี้ยวบังลมนะครับ ลูก 56 ชักเดิม อันนี้ก็เปลี่ยนลูกปืนข้อ เปลี่ยนก้านนะครับ เปลี่ยนสลัก เปลี่ยนลูกปืนสลักนะครับ ก็ผ่าเครื่องไปนะครับ ก็เปลี่ยนลูกปืนข้อ อ่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการประกอบนะครับ ประกอบ ก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใส่ ชุด เฟืองเกียร์นะครับ ทั้งตัวตามแล้วก็ตัวขับนะครับ ส่วนข้อเหวี่ยงนั้นผมก็มีคลิปแยกออกไปแล้วนะครับ ก็ไปหาดูเอาในช่องดูได้เลย นะครับ ต่อมาแล้วมาใส่นะครับ ตุ๊กตาเกียร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเรียกว่าตุ๊กตาเกียร์ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ต่อมาจะเป็นก้ามปูเกียร์นะครับ ก้ามปูเกียร์ดูดีๆนะครับ มันจะมีซ้ายกับขวานะครับ มันจะมี R กับ L อ่ะนะครับ ซ้ายกับขวา ดู นะครับ อันนี้เป็น L นะครับ ใส่ไปเลย พอใส่เสร็จแล้วอย่าลืมนะครับชโลมน้ำมันไปนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็มาใส่นะครับ ใส่สลักก้ามปูนะครับ ใส่สลักก้ามปู หมุนดูความเรียบร้อยนะครับ ทุกจุด ทุกจุดต้องลื่นนะครับ ถ้าไม่ลื่นเราก็ต้องหาปัญหานะครับ ที่มันเกิดขึ้นว่าทำไมมันไม่ลื่น หมุนซ้ายหมุนขวา หมุนซ้ายหมุนขวาครับ ดูว่ามันลื่นไหม ปกติไหม ถ้ามันฝืดหรือถ้ามันติดอะไรก็ต้องเราก็ต้องแก้ปัญหานะครับ อะไรก็ฝืนใส่เข้าไป ถ้าไม่งั้นก็จะได้รื้อทั้งเครื่องนะครับ อีกรอบนึง ต้องดูกันดีๆนะครับ หลังจากใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาใส่แกนคันสตาร์ทนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาประกบแข้งอีกฝั่งหนึ่งเข้านะครับ แต่ว่า 125 เนี่ยนะครับ ตัวนี้มันจะไม่มีปะเก็นกลางเหมือนพวกเว็บ100นะครับ เราต้องใช้กาวทาเอานะครับ ถ้าจะให้ดีต้องใช้กาวขาวครับ ที่เขาเรียกกันว่ากาวโตโยต้า มันจะคล้ายๆซิลิโคน แต่มันจะมีเนื้อที่เหนียวกว่าเข้มข้นกว่ากันน้ำมันนะครับ ตัวนี้อาจจะใช้ดี ผมใช้อยู่ตัวนี้ ถ้าจะใช้กาวทีบอลธรรมดาก็ได้นะครับ แต่ว่าโอกาสที่มันจะรั่วก็มีมากกว่ากาวที่เป็นกาวโตโยต้าแบบนี้นะครับ ลองดู ทาไม่ต้องหนานะครับ ทาแค่บางๆครับ เอาแค่ให้มันอยู่นะครับ เพราะว่า ถ้าเราทาให้มันเยอะเกินไปเนี่ย เวลาเราประกบแข้งแล้วเราขันน็อตให้แน่นเนี่ย กาวมันจะปิ้นนะครับ กาวมันจะปิ้นเข้านอกออกในหมดเลยนะครับ ทีนี้มันจะกลายเป็นเลอะเทอะนะครับ แล้วก็แกนสตาร์ทนะครับ แกนสตาร์ทเวลาใส่ต้องดูที่มันจะมีสปริงรั้งอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนั้นนะครับ ก็มันจะมีรูอยู่ที่แข้งมันจะเป็นช่องอยู่ครับ ก็เวลาใส่เนี่ยให้เราเอากระ เดือยนะครับของสปริงตัวนั้นไปไว้กับแข้งนะครับ มันจะมีรูแข้งที่มันเป็นเว้าเข้าไปอยู่นะครับ ให้มันเข้าล็อกตัวนั้น ถ้าไม่เข้าไม่ได้นะครับ ตัวนั้น เวลาเราสตาร์ทเนี่ยครับสตาร์ทมันจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวเราพลิกได้มาอีกด้านหนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบไอ้ชุด แกนสตาร์ทกัน แล้วก็ประกอบชุดปั๊มนะครับ ชุดปั๊ม แล้วก็ชุดเฟืองปั๊มนะครับ ตัวเฟืองปั๊มที่มันติดอยู่กับไอ้ แกนข้อเหวี่ยงครับ เดี๋ยวลองดู นะครับยังไงก็ EP นี้นะครับ ขอเป็น EP ต่อไปแล้วกันนะประกอบไม่เสร็จเพราะว่า อันนี้มัน 16 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะคนดูจะเบื่อเอาไว้ติดตามต่อ EP ต่อไปมีแน่นอนครับ เดี๋ยวไม่ลงมาให้ดูนะครับ ยังไงเดี๋ยว EP นี้นะครับ จบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ติดตาม EP ต่อไปได้เลยนะครับ เดี๋ยว EP นี้ไปก่อนนะครับ รอดูคลิปต่อไปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
Everybody fucking jump!